สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มมาที่ข่าวแรกเลยครับ หงแดงต้องลุ้นหนักลิเวอร์พูลเสี่ยงทำสถิติสุดช้ำในรอบ 45 ปีหากเจ้าบอร์นมัธอีกนัด ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้ากับแรงกดดันไม่น้อยในเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปที่จะพบกับบอร์นมัธเพราะหากเสมออีกนัด พวกเขาจะทำสถิติไม่น่าจดจำเทียบเท่าครั้งสุดท้ายเมื่อปี 1980 เลยทีเดียวนะครับ ปัจจุบันลิเวอร์พูลเสมอมาแล้ว 4 นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก และหากเกมที่ไวทาลิตี้สเตเดียมคืนนี้จบด้วยผลเสมออีกครั้ง พวกเขาจะเสมอในลีก 5 นัดติด ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นเลยตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนปี 1980 ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็เพิ่งสร้างสถิติที่ไม่น่าภูมิใจไปแล้ว จากการไม่สามารถเอาชนะทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาได้เลยที่แอนฟิลด์ตลอดทั้งซีซั่นเป็นครั้งแรกในรอบ 45 ปี หลังเกมเสมอกับเบิร์นลีย์ และแน่นอนว่าแฟนหงแดงคงไม่อยากเห็นอะไรแบบนี้เพิ่มอีกแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลยังคงไร้พ่ายยาวนานที่สุดใน 5 ลีกใหญ่ยุโรป แม้ฟอร์มในลีกจะติดๆขัดๆ แต่ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลยังคงรักษาสถิติไม่แพ้ใครในลีกมาแล้ว 10 นัดติดต่อกัน นับตั้งแต่เกมพ่ายฟอเรสต์ 0-3 ในเดือนพฤศจิกายน และหากรวมทุกรายการ หงแดงไม่แพ้ใครมา 13 นัดรวด โดยเก็บชัยได้ 7 เสมอ 6 ซึ่งถือเป็นสถิติไร้พ่ายที่ยาวที่สุดในบรรดาทุกทีมใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปเวลานี้นะครับ เคล็ดลับสู่ชัยชนะของลิเวอร์พูลยิงก่อนคือจุดเปลี่ยน ลิเวอร์พูลเก็บไปแล้วถึง 32 จาก 36 คะแนนในซีซั่นนี้ จากเกมที่พวกเขาเป็นฝ่ายยิงประตูแรกได้ ซึ่งชี้ชัดว่าการออกนำก่อนเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามพวกเขากลับเป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยที่สุดในช่วง 30 นาทีแรกของเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยทำได้เพียง 3 ประตูเท่านั้น และมีเพียงลูกเดียวที่เกิดขึ้นหลังวันที่ 21 กันยายน ซึ่งก็คือประตูของฮูโก เอกิติเก้ที่ยิงใส่ไบรตันตั้งแต่นาทีแรกของเกม ซาร่ายืนหนึ่งตัวอันตรายของบอร์นมัธ หากพูดถึงบอร์นมัธชื่อของโมซาร่าต้องมาเป็นอันดับแรก เพราะเขาคือดาวยิงสูงสุดของคู่นี้ ยิงไปแล้วถึง 12 ประตูจาก 13 นัดที่เจอกัน โดยซีซั่นก่อนก็ยิงคนเดียว 2 ลูก พาทีมบุกชนะถึงถิ่นไวทาลิตี้ 2-0 ซึ่งลูกแรกก็มาจากจุดโทษ ที่น่าสนใจคือซาร่าได้ยิงจุดโทษใน 3 จาก 5 เกมลีกหลังสุดที่เจอกับบอร์นมัธยิงเข้า 1 พลาด 2 หากเขาได้ลงสนามในนัดนี้ซาร่าจะสร้างสถิติใหม่ลงเล่นในเกมคู่นี้มากที่สุดเป็นนัดที่ 14 เทียบเท่ากับอดัมสมิธของบอร์นมัธนะครับ ลิเวอร์พูลข่มบอร์นมัธมิดในช่วงหลัง สถิติข่มกันแบบไม่เห็นฝุ่น เมื่อบอร์นมัธแพ้ลิเวอร์พูลถึง 13 จาก 14 นัดหลังสุดในทุกรายการ และนับตั้งแต่เสมอกัน 2-2 ที่แอนฟิลด์เมื่อเดือนเมษายนปี 2017 พวกเขาทำได้เพียง 5 ประตูจาก 13 เกมในลีก แต่กลับเสียถึง 44 ประตูให้หงแดง บอร์นมัธเคยรั้งอันดับ 2 ของตารางในวันที่ 1 พฤศจิกายน หลังชนะมา 5 จาก 9 เกม แต่หลังจากนั้นพวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวจาก 13 นัดหลังสุดในลีก และถึงแม้จะเป็นฝ่ายยิงประตูขึ้นนำก่อน บอร์นมัธก็ยังไม่ปลอดภัย เพราะพวกเขาทำแต้มหลุดมือไปถึง 18 แต้ม จากสถานการณ์ที่เป็นฝ่ายขึ้นนำซึ่งมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เลยนะครับ ลิเวอร์พูลต้องการชัยชนะอย่างยิ่งยวดเพื่อกู้ฟอร์ม สยบเสียงวิจารณ์ และเลี่ยงสถิติสุดเจ็บปวดอีกหนึ่งครั้งให้ได้ที่ไวทาลิตี้สเตเดียมคืนนี้นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ต้องชนะเท่านั้น หงแดงลุ้นปลดล็อกเกมลีกเยือนบอร์นมัธคาดการ 11 ตัวจริง สล็อตชั่งใจ จะส่งกักโปลงไหมลิเวอร์พูลเตรียมลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยเป้าหมายเดียวเท่านั้นคือคว้าชัยชนะให้ได้ หลังสะดุดเสมอถึง 4 นัดติดต่อกัน ซึ่งการบุกเยือนบอร์นมัธในสุดสัปดาห์นี้อาจถึงเวลาสำหรับการปลดล็อกที่แฟนหงรอคอยนะครับ แม้เพิ่งโชว์ฟอร์มร้อนแรงในเกมยุโรปกลางสัปดาห์ถล่มมาร์เซย์อย่างสบายเท้า แต่ในลีกพวกเขายังต้องพิสูจน์ให้ได้อีกมาก โดยเฉพาะเรื่องความสม่ำเสมอ เกมนี้อาเน่สล็อตอาจเลือกยึด 11 ตัวจริง จากเกมกลางสัปดาห์ต่ออีกนัด เพื่อรักษาจังหวะความมั่นใจ แต่โจทย์ใหญ่คือจะส่งโคดี้กักโปกลับมาเป็นตัวจริงหรือไม่ หลังเจ้าตัวได้โอกาสเพียงไม่กี่นาทีในเกมที่แล้ว หงจัดทัพเน้นลุย เวียตเอกิติเก้พร้อมบุกซาร่าคัมแบ็กต่อเนื่อง จากฟอร์มที่เพิ่งระเบิดไปในฝรั่งเศสลิเวอร์พูลอาจไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงมากนัก สล็อตใช้ตัวสำรองแค่ 2 คนในเกมนั้น คือเอกิติเก้กับเวียตที่ถูกถอดออกปลายเกม ซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่าทั้งคู่ยังเป็นแกนหลักของแผนลุยเกมรุก รายชื่อ 11 ตัวจริงที่คาดไว้หากยึดชุดเดิมคือ อาลิซง ฟริมปง โกเมส ฟานไดค์ เคอร์เคส กาเฟนแบก โซบอสไล แม็กอลิสเตอร์ ซาร่า เวียต เอกิติเก สล็อตอาจสลับหมากถ้า drop ซาร่า แม็กอลิสเตอร์ เปิดทางโจนกักโปคืนตัวจริง แม้จะยังไม่แน่ชัดว่าสล็อตจะเลือกเดินหน้าเต็มกำลังด้วยทีมเดิมหรือไม่ แต่หากเขาต้องการ refresh แดนกลางและแนวรุกก็มีความเป็นไปได้สูงที่เคอร์ติสโจนและโคดี้กักโป จะได้กลับมาออกสตาร์ทอีกครั้ง หลังทั้งคู่ลงมาเล่นช่วงท้ายเกมกับมาร์กเซยและถือเป็นตัวเลือกที่สล็อตไม่ค่อย drop ต่อเนื่อง 2 นัดติดนะครับ หากเลือกพักโมฮัมเหม็ดซาร่าและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เพื่อถนอมร่างกาย ความเปลี่ยนแปลงที่คาดไว้คือโซบอสไลจะถูกโยกไปเล่นริมขวา กักโปรับบทริมซ้าย เวียตถูกดันขึ้นไปเป็นตัวสร้างสรรค์เกมกลางรุกเต็มตัว ขณะที่แดนกลางจะวางโจนจับคู่กับกาเฟนแบกเพื่อคุมจังหวะเกม โดยมีเวียตเติมขึ้นสูงกว่าปกติ หากเลือกเดินแผนนี้รายชื่อที่เป็นไปได้คืออลิซง ฟิมปง โกเมส ฟานไดค์ เคอร์เคส กาเฟนแบก โจน เวียต โซบอสไล กักโป เอกิติเก แนวรับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะแอนดี้ โรเบอร์สันกำลังมีข่าวเจรจาย้ายทีมกับสเปอร์สทำให้เคอร์เคสยังคงยึดตำแหน่งแบ็กซ้ายต่อไปแบบไร้คู่แข่งโดยตรง และหากโจโกเมสฟิตทันลงสนามต่อเนื่อง ก็จะเป็นเพียงครั้งที่ 4 ในฤดูกาลนี้ที่ลิเวอร์พูลใช้ผู้เล่นชุดเดิม 2 นัดติด ซึ่งเป็นสิ่งที่สล็อตเองก็ต้องการอย่างยิ่ง เพราะความคงเส้นคงวาคือสิ่งที่หายไปในเกมลีกของหงแดงตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องชนะสถานเดียว เกมนี้คือบทพิสูจน์ของสล็อตอีกครั้ง แม้การบุกชนะในยุโรปจะถือเป็นก้าวสำคัญ แต่ในลีกสล็อตยังไม่สามารถคืนฟอร์มเก็บชัยได้เลยใน 4 นัดหลังสุดที่ลงเล่นพรีเมียร์ลีก และนี่คือภารกิจสำคัญที่ต้องทำให้ได้ในวันเสาร์นี้ บอร์นมัธแพ้เพียงนัดเดียวจาก 14 นัดหลังสุดในทุกรายการก็จริง แต่ลิเวอร์พูลเจอกับพวกเขาในจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุด และไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเก็บ 3 แต้มเต็มให้ได้เท่านั้น ถ้ายังอยากอยู่ในเส้นทางและไม่ให้เสียงวิจารณ์กลับมาดังขึ้นอีกครั้งนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สล็อตมั่นใจสุดขีด ลั่นหงแดงยังดีพอจบท็อป 4 แม้แรงกดดันพุ่งก่อนบุกบอร์นมัธแม้ลิเวอร์พูลจะยังคว้าชัยในพรีเมียร์ลีกปี 2026 ไม่ได้แม้แต่นัดเดียว แต่ก่อนเกมบุกเยือนบอร์นมัธอาเน่สล็อตกุนซือใหญ่ยังคงแสดงความมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าทีมของเขาจะสามารถจบฤดูกาลนี้ด้วยพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกได้แน่นอนนะครับ แม้จะหลุดเสมอมาถึง 4 นัดรวดในลีก แต่ชัยชนะ 3-0 เหนือมาร์กเซยกลางสัปดาห์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็พอช่วยคลายความกดดันลงได้บ้าง พร้อมบอกย้ำว่าหงแดงชุดนี้ยังมีดีในเกมใหญ่ระดับยุโรป ทว่าผลงานในพรีเมียร์ลีกยังเป็นคำถามที่สล็อตต้องรีบหาคำตอบให้ได้ ที่น่ากังวลคือ แม้ทีมจะมีขุมกำลังที่ค่อนข้างสมบูรณ์ในช่วง 4 นัดแรกของปี แต่กลับยังไม่สามารถปลดล็อกชัยชนะในลีกได้เลย และแม้ตอนนี้ลิเวอร์พูลจะยังยืนอยู่ในพื้นที่ท็อป 4 แต่ช่องว่างระหว่างอันดับ 4 ถึงอันดับ 9 ห่างกันเพียง 3 แต้มเท่านั้นทำให้ความผิดพลาดเพียงนัดเดียว อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ทันที สล็อตเชื่อมั่นสุดใจ หงส์ยังไม่หลุดจากเส้นทาง UCL ในห้องแถลงข่าวก่อนเกมกับบอร์นมัธเมื่อถูกถามว่าลิเวอร์พูลจะยังจบท็อป 4 หรือไม่ สล็อตตอบอย่างหนักแน่นว่า ผมมั่นใจมากครับว่าเราจะจบท็อป 4 หรือท็อป 5 เพราะผมทำงานกับนักเตะชุดนี้ทุกวัน และผมเห็นศักยภาพของพวกเขากับตาตัวเอง แน่นอนว่าเราไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้ 100%เพราะฟุตบอลมีเรื่องของอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด แต่ทีมชุดนี้แสดงให้เห็นหลายครั้งแล้วว่า ถ้าพวกเขาฟิตและพร้อมลงเล่น พวกเขาสามารถสู้กับทีมไหนในโลกก็ได้แบบสูสี เพราะงั้นผมมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมครับ แม้เสี่ยงหลุดท็อป 4 แต่สถิติยังอยู่ฝั่งหงส์ออฟต้าชี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสลุย UCL สูงกว่าแมนยูเชลซีเท่าตัว แม้ฟอร์มในลีกยังไม่น่าประทับใจ แต่ตัวเลขจากออฟต้าก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสจบท็อป 4 สูงที่สุดในกลุ่มทีมที่กำลังเบียดแย่งโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกกันแบบดุเดือดนะครับ แม้หงแดงมีสิทธิ์หลุดจากโซนฟุตบอลยุโรปทันที หากพลาดท่าพ่ายบอร์นมัธในสุดสัปดาห์นี้ และผลคู่อื่นไม่เป็นใจ แต่ออฟต้ายังประเมินว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสถึง 23.25% ที่จะคว้าตั๋ว UCL ฤดูกาลหน้า ซึ่งสูงกว่าเชลซีที่มีเพียง 23.43%แบบทิ้งห่างเท่าตัว ขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีโอกาสใกล้เคียงกันที่เพียง 10.33%และ 10.67%ตามลำดับ สะท้อนว่าแม้หลายทีมจะเริ่มเร่งเครื่อง แต่ยังไม่มีใครแน่นอนพอจะแย่งพื้นที่จากลิเวอร์พูลได้ทันที สิ่งที่สล็อตและลูกทีมต้องทำตอนนี้คือ แปลงความมั่นใจให้กลายเป็นผลการแข่งขัน เพราะถ้ายังสะดุดอีก แม้แต่ตัวเลขสถิติก็อาจไม่สามารถช่วยให้พวกเขารอดจากแรงกดดันมหาศาลในช่วงท้ายฤดูกาลได้นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ใกล้บทอำลา แอนดี้ โรเบอร์สันอาจลงเล่น 2 นัดสุดท้ายให้ลิเวอร์พูลก่อนลอยลำซบสเปอร์ส สถานการณ์อนาคตของแอนดี้ โรเบอร์สันกับลิเวอร์พูลเริ่มไม่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ก่อนเกมสำคัญที่หงแดงจะบุกเยือนบอร์นมัธในสุดสัปดาห์นี้ท่ามกลางกระแสข่าวแรงว่าเจ้าตัวอาจย้ายทีมภายในตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับ โรเบอร์สันจอซบไก่เดือยทอง สื่อยันยังไม่ใช่เกมสุดท้ายกับลิเวอร์พูล รายงานจากเบนเจคอบส์นักข่าวชื่อดังระบุว่า แม้ข่าวการย้ายทีมจะโหมหนัก แต่โรเบอร์สันยังคงเดินทางไปกับทีมชุดเยือนบอร์นมัธและยังพร้อมลงสนามได้ในเกมวันเสาร์นี้ ไม่เพียงเท่านั้นยังมีโอกาสที่เขาจะได้ลงเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะพบกับคาราบักคืนวันพุธนี้อีกหนึ่งนัดด้วย เจคอบส์ระบุว่าแอนดี้โรเบอร์สันเดินทางไปบอร์นมัธพร้อมทีมชุดใหญ่ และยังอยู่ในข่ายมีชื่อวันเสาร์นี้ คนใกล้ชิดสถานการณ์เชื่อว่าเขาอาจได้ลงเล่นอีก 2 นัด รวมถึงเกมอำลาแฟนๆ ที่แอนฟิลด์ในวันที่ 28 มกราคม หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเกมกับคาราบักอาจกลายเป็นนัดสุดท้ายของหนึ่งในแบ็กซ้ายที่แฟนหงส์รักมากที่สุดในยุคนี้เลยก็ได้ครับ แม้ข่าวการย้ายทีมของแอนดี้โรเบอร์สันจะเพิ่งเป็นกระแสในวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่ทุกอย่างดูจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ว่าเขาอาจอำลาแอนฟิลด์ในเดือนนี้จริงนะครับ การจากไปของแบ็กซ้ายจอมลุยวัย 31 ปี จะทำให้อาร์เน่สล็อตเหลือเพียงมิลอสเคอร์เคส เป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติคนเดียวในทีมชุดใหญ่ทันที ซึ่งถือว่าเสี่ยงมากกับโปรแกรมที่ยังหนักต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณว่าลิเวอร์พูลจะเดินหน้าเสริมทัพในตำแหน่งนี้ภายในตลาดหน้าหนาว โดยสล็อตเองก็เคยเปรยว่าอาจไม่เซ็นใครเพิ่มเติม แนวทางที่เป็นไปได้มากที่สุดคือการดึงคอสตาซิมิกาสกลับจากการยืมตัวที่โรม่าก่อนกำหนด แม้สัญญาจะไม่มีเงื่อนไขเรียกตัวกลับก็ตาม ซึ่งลิเวอร์พูลเริ่มมีการติดต่อพูดคุยกับต้นสังกัดในอิตาลีแล้ว หากข้อตกลงนี้ไม่สำเร็จ ลิเวอร์พูลอาจต้องพึ่งดาวรุ่ง หรือโยกผู้เล่นจากตำแหน่งอื่นมารับบทแบ็กซ้ายจำเป็นในช่วงโค้งสำคัญของฤดูกาล ซึ่งจะเป็นโจทย์หินที่สล็อตต้องหาทางแก้ให้ได้อย่างเร่งด่วนเลยทีเดียวครับสำหรับแฟนหงแดงเกมวันพุธนี้กับคาราบักอาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้เห็นร็อบโบวิ่งเติมเกมทางฝั่งซ้ายในยูนิฟอร์มลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ หงส์วางหมากเหนือชั้น เปิดทางโรเบิร์ตสันซบไก่ แลกสิทธิ์เจรจาดึงมิกกี้ฟานเดอร์เฟนร่วมทัพซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลอาจเดินเกมล่วงหน้าไปแล้วแบบเงียบๆ เพื่อคว้าตัวมิกกี้ฟานเดอร์เฟนกองหลังสายสปีดจากท็อตแนมฮอสเปอร์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีเบื้องหลังสำคัญคือการเปิดทางให้แอนดี้โรเบิร์ตสันย้ายสลับไปลอนดอนในช่วงตลาดเดือนมกราคม แผนนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในหมากเดินหมากลึกที่ยอดเยี่ยมที่สุดของยุคอาร์เน่สล็อตที่ไม่เพียงแค่ปล่อยตัวแข้งขาเก๋าแต่ยังใช้ดีลนี้เป็นสะพานไปสู่การเสริมแนวรับระดับบิ๊กดีลในอนาคต รายงานหลายสำนักตรงกันว่าโรเบิร์ตสันใกล้ย้ายไปร่วมทีมสเปอร์สเต็มที หลังหล่นเป็นตัวเลือกอันดับรองจากเคอร์เคส และสัญญาใกล้หมดในถิ่นแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลจึงตัดสินใจขายตอนนี้ดีกว่าปล่อยฟรี แต่ดีลโรเบิร์ตสันอาจไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือเบื้องหลังของการเจรจาที่ลิเวอร์พูลอาจเปลี่ยนการขายนักเตะ ให้กลายเป็นโอกาสทองในตลาดซื้อขายไปพร้อมกัน เปิดแผนลับ หงส์แนบเงื่อนไขสิทธิ์เจรจาล่วงหน้า ดึงฟานเดอร์เฟนแลกการขายโรเบิร์ตสัน แม้ข่าวการย้ายทีมของโรเบิร์ตสันจะเป็นที่พูดถึง แต่เบื้องลึกที่อาจพลิกเกมซื้อขายช่วงซัมเมอร์ คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลได้ตอบแทนกลับมาจากสเปอร์สนะครับ จากรายงานของอินดี้ไคลล่าระบุว่า หงแดงแนบข้อตกลงพิเศษเข้าไปในดีลโรเบิร์ตสันว่า หากลิเวอร์พูลยอมปล่อยโรเบิร์ตสันให้สเปอร์ในเดือนมกราคม พวกเขาจะได้รับสิทธิ์เจรจาเป็นทีมแรกกับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนในช่วงซัมเมอร์ ดีลนี้เท่ากับว่าลิเวอร์พูลจะได้อยู่หัวแถวของคิวเจรจา หากสเปอร์สเปิดทางขายกองหลังชาวดัชในอนาคต ลดความเสี่ยงจากการต้องไปเปิดศึกแย่งตัวกับบรรดายักษ์ใหญ่ทีมอื่น มองจากมุมธุรกิจนี่คือการพลิกสถานการณ์จากดีลที่จำเป็น ให้กลายเป็นหมากเดินเกมระยะยาว ที่อาจได้ผลลัพธ์เกินคาดในตลาดหน้าร้อน ฟานเดอร์เฟนตัวแทนระยะยาวของฟานไดค์ในแง่ฟุตบอล การคว้าตัวมิกกี้ฟานเดอร์เฟนมาร่วมทีม ถือเป็นการเสริมแกร่งที่ตรงจุดอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลครับ ด้วยอายุเพียง 24 ปี เขามีทั้งความเร็วระดับหัวแถวในพรีเมียร์ลีก และคุณสมบัติครบเครื่องของเซนเตอร์แบ็กรูปแบบที่สล็อตต้องการ ทั้งการครองบอล วิ่งไล่ตัดเกม และอ่านจังหวะได้เฉียบขาด ซึ่งเหมาะกับการเล่นในระบบลายสูงที่ลิเวอร์พูลใช้ นอกจากนี้เขายังสามารถโยกไปยืนแบ็กซ้ายได้ในยามฉุกเฉิน ตอบโจทย์เรื่องความยืดหยุ่นของขุมกำลังอีกด้วย แหล่งข่าวบางแห่งยังระบุว่าฟานเดอร์เฟนเองก็มีความต้องการอยากย้ายมาเล่นให้ลิเวอร์พูลเช่นกัน โดยเฉพาะการได้ร่วมงานกับผู้จัดการทีมชาติเดียวกันอย่างอาร์เน่สล็อตและมีเวอร์จิลฟานไดค์เป็นแบบอย่าง หากเงื่อนไขเจรจาล่วงหน้ายังมีผล ลิเวอร์พูลอาจคว้าหนึ่งในกองหลังที่ครบเครื่องและตรงสเปคที่สุดของยุโรปมาร่วมทีมได้ก่อนใครในซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้นะครับ และหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนจริง ๆ เราอาจได้เห็นการจากลาของโรเบิร์ตสันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แนวรับหงแดงนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ หงแดงอาจได้มาติบคนใหม่ฟรีค่าตัว เซเนซี่เป้าหมายลับที่ฮิวส์สล็อตรู้จักดี ลิเวอร์พูลเตรียมบุกเยือนบอร์นมัธในศึกพรีเมียร์ลีก โดยมีประเด็นน่าสนใจนอกสนามที่อาจเขย่าตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ เมื่อริชาร์ดฮิวส์ผู้อำนวยการกีฬาของหงแดงอาจได้โอกาสส่องฟอร์มแข้งเก่าที่เขาเคยเซ็นมากับมือ อย่างมาร์กอสเซเนซี่ซึ่งกำลังจะหมดสัญญาเร็วๆนี้ หลังดีลของมาร์คเกฮีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จบลงอย่างเป็นทางการ รายงานระบุว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ขยับเพื่อคว้าเกฮีในตลาดเดือนนี้ เพราะมองว่าไม่ใช่โอกาสที่เหมาะสม ต่างจากช่วงซัมเมอร์ที่เคยแสดงความสนใจ ทว่าสิ่งที่ชัดเจนคือ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้ให้ได้ในช่วงปิดฤดูกาลนี้ สัญญาของอิบราฮิมาโคนาเต้กำลังจะหมดลง และดูเหมือนว่าเจ้าตัวเตรียมอำลาทีมหลังรับใช้หงแดงมา 5 ปี ขณะที่โจโกเมสก็อาจพิจารณาย้ายเพื่อโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอ หลังตกเป็นตัวเลือกลำดับรอง แถมยังมีปัญหาเรื่องความฟิตในช่วงหลัง ส่วนดาวรุ่งอย่างโจวานี่เลโอนี่ซึ่งบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกตั้งแต่นัดประเดิมสนามกับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนกันยายน ก็ยังต้องใช้เวลาฟื้นตัวอีกพอสมควร และยังไม่เคยสัมผัสเกมพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่นัดเดียวนะครับ แน่นอนว่าแฟนบอลคาดหวังการเสริมแนวรับระดับท็อปที่จะมาเป็นตัวแทนระยะยาวของเวอร์จิลฟานไดค์โดยมีชื่อของมิกกี้ฟาน เดอ เฟนจากสเปอร์สและนิโก้ชลอตเตอร์เบกจากดอร์ทมุนด์โผล่มาเป็นข่าวด้วย แต่ในความเป็นจริงอาจไม่ใช่แค่คนเดียว เพราะลิเวอร์พูลขาดความลึกในตำแหน่งนี้อย่างชัดเจน ดังนั้นการหานักเตะที่มีมูลค่าคุ้มราคา จะเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลให้ความสำคัญมากขึ้น โดยเฉพาะในตลาดฟรีเอเย่นต์ซึ่งพวกเขาไม่ได้ใช้ดึงนักเตะนอกสนามตั้งแต่ปี 2016 ที่คว้าตัวโจเอลมาติปเข้ามาแบบไม่มีค่าตัว และมาติปก็กลายเป็นหนึ่งในดีลที่ฉลาดที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร คว้าแชมป์ถึง 6 รายการ รวมถึงพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพร้อมพาลิเวอร์พูลกลับสู่จุดสูงสุดของยุโรปได้อีกครั้ง และนั่นคือเหตุผลที่ชื่อของมาร์กอสเซเนซี่กลับมาอยู่ในเรดาร์ เพราะสัญญาของเขากับบอร์นมัธกำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายนนี้ และริชาร์ดฮิลส์ก็รู้จักกองหลังรายนี้เป็นอย่างดี เพราะเป็นคนเซ็นมาในฤดูกาล 2021-2022 เซเนซี่เคยเป็นกำลังหลักของเฟเยนูร์ดที่พาทีมของสล็อตทะลุเข้าชิงยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก่อนที่บอร์นมัธจะควักเงิน 13 ล้านปอนด์คว้าตัวมาเสริมแนวรับ 2 ฤดูกาลแรกในอังกฤษ เซเนซี่ลงเล่นสม่ำเสมอ แต่ซีซั่นก่อนเริ่มหลุดจากตัวจริง เพราะต้องหลีกทางให้กับ 2 ดาวรุ่งฟอร์มแรงอย่างดีนฮุยเซ่นและซาบันยี่ ที่ช่วยให้บอร์นมัธทำสถิติอันดับดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกที่อันดับ 9 พร้อมแต้มรวม 56 แต้ม ก่อนทั้งคู่จะถูกขายให้กับเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยค่าตัวรวมกันถึง 107 ล้านปอนด์หลังการย้ายออกของฮุยเซ่นและซาบันยี่ เซเนซี่ก็กลับมายึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของบอร์นมัธอีกครั้ง โดยลงเล่นเป็นตัวจริงถึง 21 จาก 22 นัดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ พลาดเพียงเกมเดียวเพราะติดโทษแบนเท่านั้นนะครับ จากข้อมูลของ Who Scored ปัจจุบันเขาคือนักเตะที่ทำผลงานดีที่สุดของทีมในลีก หลังจากอองตวนเซเมโยย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยมีเรตติ้งเฉลี่ยอยู่ที่ 7.11 ต่อเกม ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับแนวรับ อย่างไรก็ตามสัญญาของเซเนซี่กำลังจะหมดลง และแม้ทางผู้จัดการทีมอันโดนีอิราโอลาจะยอมรับว่ากำลังพยายามต่อสัญญาใหม่ แต่มีรายงานว่าเจ้าตัวได้ปฏิเสธข้อเสนอไปแล้วหลายครั้ง อิราโอลากล่าวกับบอร์นมัฟเอโคว่า ผมคิดว่าเซเนซี่เล่นได้ดีมากนะครับ เขาทำผลงานได้ดีมาตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาถึงด้วยซ้ำ ผมจำได้ว่าดูเขาเล่นเมื่อฤดูกาลก่อน และเขาเล่นได้ดีจริง ๆ และเมื่อเราใส่เขาในรายชื่อ 11 ตัวจริง เราก็รู้ว่าจะได้อะไรจากเขา ทั้งในจังหวะมีบอลหรือไม่มีบอล เขาเข้าใจระบบการเล่นของเราเป็นอย่างดี นั่นคือสิ่งที่มีค่ามากสำหรับทีม เขามั่นใจในการเล่น และทำให้เพื่อนร่วมทีมรอบข้างมั่นใจตามไปด้วย เขาสามารถเล่นบอลสั้นก็ได้ เล่นยาวก็ได้ เข้าใจจังหวะเกมทั้งตอนตั้งรับและบีบเกม เขาคือผู้เล่นที่มีประสบการณ์ผ่านการเล่นในหลายลีกและในเกมยุโรป ซึ่งถือว่าเป็นคุณสมบัติสำคัญสำหรับทีมเราในตอนนี้เลยนะครับ แม้เซเนซี่จะอายุครบ 29 ปีในเดือนพฤษภาคม ซึ่งอาจไม่เข้ากับโมเดลการซื้อผู้เล่นของลิเวอร์พูลที่มักเน้นนักเตะอายุน้อยที่มีพัฒนาการต่อเนื่อง แต่หากมองในแง่ความคุ้มค่า เซเนซี่คือนักเตะที่สามารถเสริมทีมได้ทันทีแบบไร้ค่าตัว ซึ่งอาจทำให้ลิเวอร์พูลพิจารณาจริงจังนะครับ แม้ว่าเจ้าตัวจะต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นจากที่ได้รับกับบอร์นมัธแต่ก็ถือว่าสมเหตุสมผล โดยเฉพาะเมื่อมีหลายทีมให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเชลซี สเปอร์ส หรือแม้กระทั่งบาร์เซโลนา อย่างไรก็ตาม หากลิเวอร์พูลจะมองหาดีลที่คล้ายคลึงกับการคว้าตัวมาติปเมื่อปี 2016 นี่อาจเป็นโอกาสทอง และเซเนซี่อาจเป็นคนที่ใช่สำหรับบทบาทนั้น ซึ่งทั้งฮิลส์และสล็อตรู้จักฝีเท้าเป็นอย่างดี และพร้อมจับตาใกล้ชิดในเกมที่หงแดงจะบุกเยือนบอร์นมัธเร็วๆนี้นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ดีลเดียวพลิกบัญชีลิเวอร์พูลจ่อฟันเงินก้อนโตหากยอมปล่อยซาร่าซบลีกเศรษฐีน้ำมัน ลิเวอร์พูลกำลังมีโอกาสครั้งสำคัญในการสร้างรายได้ก้อนโตเข้าคลังสโมสรนะครับ แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเพียงเรื่องเดียว จะยอมปล่อยโมฮัมเหม็ดซาร่าออกไปหรือไม่ ย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ปี 2025 ลิเวอร์พูลลงทุนอย่างมหาศาลด้วยงบทะลุ 400 ล้านปอนด์ในการเสริมทัพระดับหัวแถวของยุโรป เรียกได้ว่าเป็นการใช้จ่ายที่หนักหน่วงที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของแอนฟิลด์เลยก็ว่าได้นะครับ แม้จะมีรายรับจากการขายนักเตะกลับมาเกิน 200 ล้านปอนด์ แต่การลงทุนครั้งนั้นถูกมองว่ายังไม่คุ้มค่า เพราะฟอร์มของทีมกลับดูดรอปลงจากฤดูกาลก่อนหน้า ทั้งที่เสริมผู้เล่นมากมายเข้ามาแบบจัดเต็ม ปัญหาการบาดเจ็บก็มีส่วนไม่น้อย แต่ด้วยเม็ดเงินกว่า 400 ล้านปอนด์ที่ลงไปลิเวอร์พูลกลับยังมีช่องโหว่ในหลายตำแหน่ง ซึ่งถือว่าไม่ใช่ข่าวดีเลยนะครับ และนั่นคือเหตุผลที่การขายนักเตะกลับมาอยู่บนโต๊ะของฝ่ายบริหารอีกครั้ง โดยเฉพาะในกรณีของแข้งตัวความหวังเบอร์หนึ่งอย่างโมซาลาห์จากรายงานของทั้ง Telegraph และ Talksport ชัดเจนแล้วว่า ลีกซาอุดีอาระเบียเตรียมยื่นข้อเสนอระดับมหาศาลเพื่อคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในช่วงปลายปีนี้นะครับ โดยมีเป้าหมายชัดเจนในการดึงซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเข้าไปเติมสีสัน และดึงดูดความสนใจต่อเนื่องในลีก ขณะที่บรรดาแข้งชื่อดังหลายรายอย่างซาดิโอมาเน่และคาริมเบนเซม่ากำลังจะหมดสัญญา และอนาคตของคริสเตียโนโรนัลโดก็เริ่มถูกตั้งคำถามอย่างจริงจัง ทางลีกซาอุดีอาระเบียจึงต้องมองหานักเตะระดับแม่เหล็กเข้ามาทดแทน โดยเฉพาะในช่วงที่พวกเขากำลังเริ่มสร้างผู้เล่นดาวรุ่งขึ้นมา ซึ่งชื่อของซาร่าคือเป้าหมายเบอร์หนึ่ง เพราะเจ้าตัวยังเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีก 1 ปี และยังถือเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงระดับโลก มีทั้งผลงานและฐานแฟนบอลมหาศาลในตะวันออกกลาง แม้รายงานจาก Talksport จะระบุว่าลิเวอร์พูลยืนยันจะเก็บซาร่าไว้จนครบสัญญา แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าสโมสรจะปฏิเสธข้อเสนอที่กำลังจะเข้ามาจริงๆ โดยเฉพาะหากเป็นตัวเลขระดับ 9 หลัก ที่สามารถช่วยพยุงสมดุลทางการเงินจากการลงทุนหนักเมื่อปีที่แล้วได้ และนั่นอาจเป็นดีลทองคำที่ลิเวอร์พูลไม่อาจปฏิเสธได้ เพราะนอกจากจะได้เงินค่าตัวมหาศาล ยังสามารถปลดภาระค่าเหนื่อยระดับสูงของซาร่าได้ทันที ซึ่งถือเป็น windfall หรือผลประโยชน์ทางการเงินมหาศาล ที่อาจเปลี่ยนแปลงแนวทางการวางแผนอนาคตของสโมสรได้เลยนะครับ การตัดสินใจครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องนักเตะหนึ่งคน แต่เป็นเรื่องของกลยุทธ์การเดินหน้าของลิเวอร์พูลทั้งระบบ ว่าพวกเขาจะเลือกถือไพ่ไว้ต่อ หรือจะขายในจังหวะที่มูลค่ายังพีคสูงสุดบนโต๊ะเจรจานะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ถูกเมินอดีตแมวมองราชันยกมาสตันตูโอโนคุ้มสุดแห่งปี เหนือเทรนต์แบบไม่ต้องลุ้น แม้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจะเป็นดีลสุดฮือฮาของเรอัลมาดริดในตลาดซัมเมอร์ปี 2025 แต่กลับถูกเมินจากอดีตแมวมองของสโมสร ที่เลือกยกย่องแข้งอาร์เจนไตน์รุ่นน้องอย่างฟรังโกมาสตันตูโอโนว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของฤดูกาลนี้ไปแบบหมดคำค้านนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมา เรอัลมาดริดทำช็อกแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลก ด้วยการกระชากตัวเทรนต์ออกจากแอนฟิลด์ โดยเจ้าตัวยังปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่จากหงส์แดงหลายครั้ง เพื่อเดินหน้าสู่ถิ่นเบรนาเบลให้ทันก่อนศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2025 จะเริ่มขึ้น แบ็คขวาวัย 27 ปีเคยถูกยกให้เป็นหนึ่งในตัวริมเส้นที่ดีที่สุดของโลกสมัยอยู่กับลิเวอร์พูล แต่กับต้นสังกัดใหม่ เขายังไม่สามารถโชว์ฟอร์มสมราคาค่าตัวได้อย่างแท้จริง โดยลงเล่นไปเพียง 16 นัดเท่านั้นในซีซั่นนี้ จากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงและต้นขาที่เล่นงานต่อเนื่องทำให้ต้องพักยาว และยังไม่คาดว่าจะกลับมาลงสนามได้ก่อนเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ในช่วงตลาดซื้อขายเดียวกันนั้นมาดริดยังเสริมทัพอีกหลายราย ทั้งดีนฮุยเซ่นจากบอร์นมัธอัลบาโร กาเรราสจากเบนฟิก้า และฟรังโก มาสตันตูโอโนจากริเวอร์เพลต และจากฟอร์มในสนามล่าสุดมานูเอล โรเมโร อดีตแมวมองชื่อดังของราชันชุดขาว ออกมาชี้ชัดว่ามาสตันตูโอโนคือการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในบรรดาแข้งใหม่ทั้งหมด เหนือกว่าเทรนต์ ฮุยเซ่น และกาเรราสอย่างชัดเจน โรเมโรให้สัมภาษณ์กับคาเดนาเซอร์หลังเกมที่เรอัลมาดริดเปิดบ้านถล่มโมนาโก 6-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งเกมดังกล่าวมาสตันตูโอโนโชว์ฟอร์มสุดจัด ยิงได้ 1 ประตูในนาทีที่ 51 และเล่นงานแนวรับฝั่งขวาของคู่แข่งจนปั่นป่วนตลอดเกมนะครับ แม้เพิ่งอายุเพียง 18 ปี แต่วิงเกอร์ทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้ทำไปแล้ว 3 ประตู 1 แอสซิสต์จาก 20 นัดในทุกรายการให้กับทีมชุดใหญ่ของมาดริดในฤดูกาลนี้ โรเมโรกล่าวว่าเขาเคยโดนตั้งคำถามในรายการก่อนหน้านี้ แต่แค่ดูฟอร์มล่าสุดก็พอจะทำให้คนวิจารณ์เขาอยากถอนคำพูดเลยนะครับ เขาคือการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดที่มาดริดทำได้ในฤดูกาลนี้จริง ๆ ด้านเอลอยเลซิน่าผู้สื่อข่าวชื่อดังของสเปนก็ออกมาเสริมอีกเสียงว่า ผมไม่แปลกใจเลยที่หลุยส์เอนเดริเก้เคยอยากได้เขาในซัมเมอร์ที่ผ่านมา เพราะผมรู้แน่นอนว่าเป็นเรื่องจริง เอนริเก้ไม่ใช่แค่ชอบพรสวรรค์และศักยภาพของเขานะครับ แต่ยังมองเห็นความขยันและวินัยการเล่นที่สูงมากด้วย ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่โค้ชระดับท็อปต้องการ เกมล่าสุดเขาเล่นได้สุดยอดมาก และการมีมาสตันตูโอโนยืนทางขวาทำให้ทั้งเอ็มบัปเป้และวินิซิอุสเล่นง่ายขึ้นเยอะ เพราะไม่ต้องแบกเกมรุกทั้งสองฝั่งด้วยตัวเอง จากคำชื่นชมและผลงานในสนามที่ชัดเจน มาสตันตูโอโนจึงกลายเป็นแข้งใหม่ที่คุ้มค่าที่สุดของเรอัลมาดริดในซีซั่นนี้ ขณะที่เทรนต์ยังต้องเร่งพิสูจน์ตัวเองหลังเจอปัญหาบาดเจ็บและฟอร์มหลุดต่อเนื่อง การย้ายมาแผ่นดินสเปนครั้งนี้จึงยังไม่ใช่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบสำหรับอดีตแข้งลิเวอร์พูลรายนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆหงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 24 มกราคมในรอบเย็นนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ